สวัสดีครับ ตอนนี้ ทราบว่าท่าน ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และก็ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเขตสาม ขอทราบชื่อนามสกุลผู้ หมายเลขผู้สมัครเขตสามพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็สิ่งที่ท่านจะทำให้เกิด มีภาพรวมเป็นจริง ในพื้นที่แห่งนี้ ท่านจะทำอะไรบ้าง ครับ
ครับ กราบสวัสดี ครับผมนายพงศกรตั้งกิตตระกูลครับผมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเบอร์หนึ่งนะครับผมพร้อมทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลนะครับผู้สมัครเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่และก็เบอร์สิบสาม สิบสี่นะครับผมในวันนี้ผมในฐานะผู้สมัครนายกพร้อมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนะครับได้มาปราศัยนะครับผมต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนณ ชุมชนจันเกษมครับผมพวกเราทีมก้าวหน้าเสนอนโยบายครับผมทางเลือกใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับว่าการพัฒนาของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนี้เราต้องพัฒนาไปทุกอย่างนะครับผมให้คู่กันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นที่คุ้มนี้นะครับผมน้ำท่วมตลอดทั้งปีนะครับผมหากผมได้เป็นนายกนะครับได้รับความไว้วางใจพร้อมทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยเราจะดำเนินการขั้นแรกคือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดน้ำต้องไม่ท่วมครับผม กับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นเทศบาลเมืองที่ใหญ่นะครับผมใหญ่แล้วก็เทศบาลเมืองของเราไม่มีระบบขนส่งสาธารณะนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมหากผมได้รับความไว้วางใจผมจะจัดการดำเนินการนะครับผมจัดทำรถเมล์ให้ลูกให้หลานเราให้พี่น้องประชาชนเรา นะครับผมได้ใช้บริการครับผม
คิดว่าการแก้ไขปัญหานี้น่าจะเป็นผลในเร็ววันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวอะไรกันแน่ครับในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ที่แก้ไขในเร็ววันนะครับก็ในส่วนของรถโดยสารนะครับรถเมล์เราต้องจัดให้ลูกให้หลานเราในส่วนน้ำเน่าเสียนะครับผมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นเทศบาลเมืองที่มีคลองเยอะมากนะครับแต่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียนะครับผมทีมงานก้าวหน้าเราเรามีนโยบายตรงส่วนนี้นะครับผมเราจะมาพัฒนาตรงส่วนนี้นะครับเราจะมีระบบบำบัดน้ำเสีย ให้น้ำสะอาดก่อนลงคลองครับผม
แนวนโยบายในการใช้งบประมาณปีละห้าร้อยล้านบาทเนี่ยท่านคิดว่ามันจะเหลือพอที่จะมาช่วยพัฒนาพื้นที่จังหวัดเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบ้างหรือไม่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับผมเงินห้าร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยถ้าเรา จัดทำงบประมาณที่เหมาะสมงบประมาณที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยเราใช้งบประมาณไม่เยอะครับก็ยกตัวอย่างเช่นระบบ ขนส่งสาธารณะรถเมล์รถประจำทางให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยงบประมาณเราลงทุนไม่เกินยี่สิบล้านบาทครับในส่วนนี้ถ้าเราทำแล้วผลดีเกิดขึ้นแน่นอนรถไม่ติด มลภาวะไม่มีอุบัติเหตุลดลง ครับนี่คือตัวอย่าง ของนโยบายเรานะครับในส่วนนโยบายเราเพิ่มเติมก็จะมีเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับลูกหลานเราเวลาเลิกเรียนทั้งที่ว่าเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองของการศึกษานะครับ ลูกหลานเราเลิกเรียนตามหน้าโรงเรียนตามสถานที่ เรียนหรือใกล้เคียงไม่มีน้ำดื่มฟรีให้ลูกหลานเรา ถ้าผมได้เป็นแล้วเรามีนโยบายในส่วนนี้ที่จะทำตู้น้ำดื่มให้ลูกให้หลานเราและก็บางส่วนในคุ้มหรือชุมชนเนี่ยที่ยากจนนะครับหรือ หาน้ำยาดื่มยากเราก็จะจัดการให้ในชุมชนนั้น แถมยังมีนโยบายที่สำคัญอีกครับผมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเราเป็นเทศบาลที่ใหญ่นะครับผมในส่วนนี้เรามีประชากรอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ถ้าเราวางแผนที่ดีทำโพลที่ดี ทำความเห็นแก่พี่น้องประชาชนบริเวณตำบลรอบเมืองเหนือเมืองดงลานนะครับผมว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยากเข้ามาเป็นคนในเขตเทศบาลเมืองไหมเพราะว่าระบบการจัด ตัดของเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเราเป็นแปลกๆครับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดน่าจะตัด อาณาเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่บายพาสนะครับถ้าเราตัดที่บายพาสเราจะมีประชากรเพิ่มอีก ซึ่งครบ น่าจะประมาณเกิน ห้าหมื่น แน่นอนถ้าเกิน ห้าหมื่น แล้วหรือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่ เทศบาลอื่นนะครับอบตอื่นอยากเข้ามาเป็นในเขตเทศบาลเราเราจะทำให้เป็นเทศบาลนครถามว่าเทศบาลนครแล้วเราจะได้อะไรนะครับงบประมาณการบริหารต่อหัวจะเพิ่มขึ้นนะครับการบริหารจัดการในเขตเทศบาลจะดีขึ้นเราจะมีสถานศึกษาเพิ่มขึ้นที่สำคัญเราจะมีโรงพยาบาลเทศบาลนครนะครับเพื่อให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล เพิ่มขึ้นต่อจากไอ้โรงพยาบาลเมืองร้อยเอ็ดครับผม ถ้าเลือกพวกเรานะครับคณะก้าวหน้าหรือกลุ่มก้าวหน้านะครับผม เลือกผมเป็นนายกเทศมนตรีเลือกทีมงานของผมเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ผมดำเนินการ ครับผมแน่นอนครับเบอร์หนึ่งครับผม นายกเบอร์หนึ่งนะครับผม
และ
ทีมงานสทของเราในเขตนี้เป็นเขตสามนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่แล้วก็เบอร์สิบสามถึงเบอร์สิบสี่ครับผมขอโอกาสให้เรานะครับ ให้โอกาสเราครับผมให้เรามาพัฒนาบ้านเมืองให้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพัฒนาอย่างแท้จริงครับ
ยังมีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า นอกจากท่านที่จะมาช่วย ดำเนินงานตามนโยบายตามงบประมาณที่มีอยู่ ยังมีช่องว่างน่าจะเกิดขึ้นในนโยบายตรงนี้ก็คือหมายความว่าการหารายได้ให้แก่ประชาชนหรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จะนำมาซึ่งเงินทองไหลเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ของเราท่านมีความคิดอย่างนี้ จะทำยังไงหรือเปล่าครับ
มีมีครับมีขอบพระคุณมากครับที่ถามคำถามนี้นะครับณปัจจุบันเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเรามีหอโหวตนะครับหอโหวตซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเรางบประมาณส่วนนี้เราได้มาจากส่วนกลางนะครับผมซึ่งเราจัดสร้างเสร็จแล้ว มันมี เทคนิคนิดเดียวเองครับผมตอนนี้ที่ผมตรวจสอบมาค่าขึ้นหอโหวต ผู้ใหญ่นะครับคนละห้าสิบบาทนักเรียนนักศึกษาคนละสี่สิบบาทนะครับ เด็กสูงไม่เกินเก้าสิบเซนเนี่ยฟรีนะครับผมในส่วนนี้ ผมจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นคือผมจะให้คนที่มาจากจังหวัดอื่นขึ้นหอโหวตฟรีโดยไม่เก็บเงินนะครับคนในเขตเทศบาลเมืองหรือคนในจังหวัดร้อยเอ็ดผมก็จะไม่เก็บเงิน ถามว่าเพื่ออะไร เรามีสถานท่องเที่ยวที่สำคัญมีหอโหวตเป็นแลนด์มาร์คเราดึงบุคคลจากต่างจังหวัดมาครับผมเข้ามาเที่ยวเมื่อเข้ามาเที่ยวตอนนี้ถ้าผมได้เป็นมันจะมีรถเมล์แล้วนะครับถามว่า เมื่อบุคคลมาเที่ยวที่หอโหวตของเราเราจะได้อะไรการค้าการขายเศรษฐกิจเราต้องดีขึ้น โรงแรมก็จะมีคนมาพักขึ้น นะครับร้านขายอาหารร้านขายเครื่องดื่มก็จะมีคนมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น นะครับ ส่วนนี้สำคัญมากๆนะครับผมและก็ในส่วนที่ว่าคนเข้ามาเที่ยวเยอะเราจะทำอะไรให้ประชากรให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เราจะจัดทำศูนย์อาหารครับผมศูนย์อาหารให้พ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับผมเข้ามาขายอาหารในศูนย์อาหารแห่งนี้นะครับสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีเงินใช้ แน่นอนครับผม
ครับสรุปเลยครับ
สรุปก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับผม ผมขอโปรดนะครับผมผมขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมได้โปรดให้โอกาสกลุ่มก้าวหน้านะครับผมกลุ่มของเราให้มาพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดนะครับมาพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดให้มันยั่งยืนนะครับให้มันถาวรสู่ชั่วลูกชั่วหลานเราต่อไปนะครับ นายก นายพงศกรตั้งกิจตระกูลนะครับเบอร์หนึ่งนะครับทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลเราที่สมัครนะครับเขตหนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะครับผมเขตสองนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าแล้วก็ต่อได้เบอร์สิบสามนะครับเขตสามเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่แล้วก็เบอร์สิบสามและเบอร์สิบสี่นะครับผมผมมั่นใจครับผมทำได้ครับขอเพียงพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเราให้โอกาสผมและทีมงานครับผมเบอร์หนึ่งสู้ครับ สู้ เบอร์หนึ่งสู้ครับ เบอร์หนึ่งสู้ครับ ขอบคุณครับ